สวัสดี สวีดัสสวัสดี สวีดัสสวัสดี สวีดัสเพื่อนๆทุกคนพวกเขาแล้วเนาะเขาอยู่เพจโซจ้า วันนี้ก็ อย่างว่าเนาะเขาจะมาสอนใช้โปรแกรม MIRO ต่อจาก part ที่แล้วนั่นเอง อย่าลืมไปดูด้วยนะ part ก่อนหน้านี้อะ มาวันนี้แบบเป็นแนวมีสาระนิดนึง เดี๋ยวแบบโดนบ่นอีก เดี๋ยววันอื่นค่อยทำอะไรสาระต่อ <laughs> มา เรามาดูวิธีการใช้ตัวนี้กันดีกว่า เครื่องมือในการทำ Mind Mapping เนาะ Mind Mapping โอเค จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอก เดี๋ยวเราจะมาทำห่วงโซ่ไอมีตัง การเลี้ยงมีตังเนี่ยคือมันเป็นห่วงโซ่ที่แบบว่าเราอ่ะเสียเงินเยอะ ใช่ไหมทุกคน เราก็จะต้องตั้งไว้ก่อน มีตังเป็นนกอันตราย มีตัง เป็นนก อันตราย โอเค อันตรายข้อที่หนึ่งคือ หนึ่งทำให้เราซับจางได้ทุกคน คือมันกินเยอะมาก แล้วยิ่งแบบมันไข่ด้วยนะ กินเยอะมากเลย มีตังเป็นอะไรอันตราย นกหายไปไหนเนี่ย ตกแล้วจ้ะ ตกภาษาไทย อ่า อันนี้อะไรเนี่ย มีตังเป็นนกอันตราย เออ มีตังเป็นนกอันตรายแล้ว ทำยังไงต่อดี มีตัง ค่าใช้จ่าย รายจ่าย นี้จะเป็นแบบ Mind Mapping มีตังเนาะ มีตังใช้อะไรบ้างเนี่ย รายจ่าย รายจ่าย เอ๊ะ ถ้าเป็นรายจ่ายไม่ใช่อาหารดีกว่า อาหาร มีตังอ่ะ กินอาหารเนาะ อาหาร เมื่อมีตังกินอาหารแล้วเราแตกย่อยไปอีก มีตังมันกินอะไรอีก มันกินอาหารแล้ว เอ่อ อาหารที่กินคือ อะไร มีอะไรบ้างใช่ไหม พืช อาหารจะพวกพืช ไอ้ของมีตังมันกินอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย เลี้ยงเองลืมเองอ่ะ ทานตะวันอ่ะ เมล็ด กินผักด้วยนะ มีตังมันแบบ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่กินนะ มันเป็นนกดื้ออะ บอกให้ บอกให้กินผัก ไม่กิน นกตัวอื่นกิน แต่ว่ามีตังกินไหม ไม่กินจ้ะ ดื้อ เป็นลูกที่ดื้อมาก แต่ก็รักกันนะ รักมาก ดื้อก็รัก รักก็ดื้อ มา อะไรดีอะ เม็ด เอ๊ะ เอาอันนี้ก่อน ผัก แต่ว่ามันกินข้าวด้วย โอเค ข้าว ข้าว กินข้าวเนาะ นอกจากกินข้าวแล้วกินอะไร ข้าว ขนม <laughs> ไม่รู้นะ ให้มันกินแต่มันก็กินอะ แต่ว่าจริงๆอะ เขาไม่ให้กินนะทุกคน แล้วเขาก็จะไม่ให้กินละ อดไปนะอีอ้วน แต่นางกินน้ำแดงด้วยนะ จริง ชอบกินน้ำแดง น้ำแดงแฟนต้า <laughs> หวานหวาน ทำอะไรอะ ขนม แล้วก็เม็ด เขียนว่าพืชดี พืช อื่นๆ คือมันกินหลายอย่าง มันเยอะ มันกินเยอะ นอกจากมันจะอ้วนแล้ว มันจะแบบกินเยอะด้วยอะน้องๆ เครื่องดื่ม แหมดูดี มีตังดูดีเลย เครื่องดื่ม ดื่ม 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 เครื่องดื่มมีตังกิน น้ำเปล่า น้ำเปล่า วันนี้แบบมาทำ Mind Mapping สาธิตให้น้องๆดูเนาะ มีนาง มีตังเป็นนกอันตราย เพราะว่ามันชอบกัดนิ้ว <laughs> แล้วก็กัดรูจมูก มันเลยเป็นนกอันตราย น้ำเปล่าเครื่องดื่ม น้ำแดง ไอ้อ้วนมันชอบกินน้ำแดงค่ะ เอาไป ไอ้อ้วน อ้วน น้ำแดง น้ำแดงอ่ะ เออ มีตังเป็นนกอันตราย มีอะไรอีก ของใช้มีตังมีอะไรบ้าง ของใช้ ของใช้ กระดาษ กระดาษนี้คือซื้อตั้งไว้ให้น้องเลยนะ เพราะว่าแบบน้องเป็นตัวเมียใช่ไหม นางก็จะชอบเล่นแบบว่า เล่นกระดาษ เล่นนู่น เล่นนี่ เล่นนั่น อะไรประมาณนี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ยกัน อ้าว ตกอีกแล้ว ตังอย่ากระโดดแบบนี้ลูก เดี๋ยวพิมพ์ผิด กระดาษ ทิชชู่ ทิชชู่ มีกระดาษธรรมดา กระดาษทิชชู่ แล้วก็อะไรอีกอะ คือแบบ คือนกเราเนี่ยมันก็ ชอบหลายอย่าง อ้อ ของใช้ อันนี้ของเล่น ของเล่น เชือกก็เล่น เชือก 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 อะไร ไม่เอานะ ไอ้อ้วน เชือก ของเล่นเชือกอะไร นี่ เจอตุ๊ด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 อะไร นอนได้แล้ว เรารักกัน เรารักกันนะ อันนี้กดบวกเนาะ ถ้าสมมติไม่เอากดลบได้ ปั๊บ อ้าว หายหมดเลย นั่นแหละค่ะ อ้าว กดลบมันก็แค่เก็บนี่ อ้าว แล้วลบยังไงล่ะเนี่ย งานเข้าเลย ตกลงเรามาสอนเขาหรือว่าเรามาให้เขาสอนแล้วเนี่ย กด delete ค่ะ อ๋อ ได้ เอาไป กด play กลับก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ได้ยาก แอ เสร็จแล้วเนาะ เรามาใส่สีสันให้น้องหน่อย สีเขียวเลย อ๋อ ดูดีไม่เบานะพี่ อ่า อันนี้สีอะไร สีน้ำเงิน อ่า อันนี้สีอะไรดี โอ้ my god สีบด อ๋อ ถ้าสมมติอันนี้จะเปลี่ยนไปหมดเลย แต่เราอยากเอาแค่สีเดียวอะ เราจะเปลี่ยนสี ให้มันเป็นสีชมพู เออ เราต้องเปลี่ยนสีค่ะน้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวโลกไปจำ อ๋อ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตรงกลางอ่ะ คือมันจะเปลี่ยนหมดเลยทั้งอันใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนตรงเนี้ย ตรงข้างๆเนี่ย คือน้องก็จะแบบว่าเปลี่ยนได้ประมาณนั่นแหละ อย่างละสี นี่ เอาตรงนี้เลยจ้ะ ถ้าสมมุติอยากได้สีแปลกๆ เฮ้ย ไม่เอาอันนี้ สีเหลือง สีเหลือง อ่ะ สีเขียว เดี๋ยวอาหาร อาหารสีเขียวดีกว่า อ๋อ เป็นไงบ้างคะ นี่ แล้วเราก็แตกย่อยมาตรงนี้ ดูแมดู Mind Map สิเป็นไง แล้วก็ มันก็ไม่ได้ยากนะ เราสามารถเขียนได้ด้วย วาด วาดรูปแล้วกัน ขอให้มันเป็นรูปนะ โอ้โห เป็นรูปเหลือเกิน ตัวอะไรล่ะเนี่ย เราว่ามันไม่น่าจะเป็นในตัวที่เขาคิดแล้วแหละ คือคิดไว้ คือคิดไว้ในหัว คืออีกแบบหนึ่ง แต่เพราะว่ามันไม่เป็นไปตามที่คิดไง รู้สึกว่า น้องๆดูว่ามันเป็นตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ ไม่น่าจะเป็นนกแล้ว มันน่าจะกลายเป็นเป็ด หรือไม่ก็กลายเป็นไก่ไปแล้วทุกคน ดูสิ โอ้โห ศิลปะ โอ้โห ยอมแพ้ อันนี้ก็จะมีปากกาเขียนให้เนาะ นี่ มีสี จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่า เราไปสีให้น้องหน่อย อาจจะดูเลอะๆหน่อยนะคะน้องๆ เหมือนเด็กเลยอะ เอาใหม่ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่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  วันนี้แบบ เขาเรียกว่ามา มาลีน มาลีน ตื้อ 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 อ่า ลงสีไป โอ้ ดูดีขึ้นนะเนี่ย แหม ไม่บอกเราแต่แรกล่ะว่าใช้แบบนี้ เราก็ใช้ไม่เป็นอยู่ตั้งนาน นี่ทุกคนดูดูดู อืม ตรงนี้นะ เออ ทุกคน เออ เป็นไง ไก่ ไม่ไก่ก็เป็ดอะ อยู่ตรงเนี้ย อ่า อันนี้แบบ มีให้เลือกด้วยนะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม โอ้โห อย่างเทพ อ่า คิดว่าเป็นไอมีตังเนาะ คิดว่ามันเป็นไออ้วน ไม่เป็นไรนะ ลูกที่น่ารัก แม่เนี่ยรักลูกมาก ลองดูสิ มีอะไรมั่ง มีโพสต์อิทได้ด้วย แปะไว้ สิ้นเปลืองมาก เปลืองงบประมาณบริษัท เจ้ามีตัง เจ้าเปลืองงบประมาณมากเลยนะ ออกไข่มาเดี๋ยวนี้ <laughs> หยอกมันทุกวันอะทุกคน แต่มีตังมันก็น่ารักนะ มันเป็นนกน่ารักไง นกน้อย นกน้อย น่ารัก อย่าชมฉันหนีไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นแกงล็อกเก็ต ไม่เกี่ยวเนาะ ปิ้ว เอาแปะไว้แปะไว้ อ่า นี่จะเป็นแบบ โพสต์อิท เนาะ เขาชอบนะโปรแกรมเนี้ยแบบมันใช้ได้หลากหลายดี นี่ จุ๊บจุ๊บอ่า จุ๊บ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 นี่จุ๊บจุ๊บนี่เป็น signature ของช่องเขาเลยนะ เขาแบบ ไม่รู้ดิ ติดอ่ะ คือแบบติดชอบพูดแบบจุ๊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 บอ่ะ อืม จุ๊บนกบ่อย จุ๊บไอ้อ้วนบ่อย ไอ้มีตังค์ไอ้อ้วน เขาเรียกว่าไอ้อ้วน แต่ว่าหวังว่าน้องๆไม่ถือสานะ เอ้ย โอเค อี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 ไปเลย อีไปอีกอ๋อ อารมณ์ดี จัดไปลูก อะไรอีก อะไรอีก ได้แล้วแหละมั้ง Post-it แปะไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า มีส่วน Post-it แล้วเด้อ อะไร แม่ไม่ได้พูดถึงน้องเลยนิดเดียว แต่ว่าแม่พูดเยอะๆเลย มีตัง นี่นี่เอา question mark กับคอมเมนต์ไปอีอ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน รักนะ จุ๊บปุจุ๊บปุเอ๊ะอะไรเนี่ย งามไส้ละ ไม่ใช่ละ อันนี้แบบโผล่มาเป็นชื่อเลยน้องๆ เดี๋ยวอันนี้แบบเราจะต้องแบบปิดไว้ มาเป็นชื่อเฉย มาอะไรอีก เล่นให้หมด อัปโหลดจ้ะ อ่า เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนาะ เราจะอัปโหลดใส่ไหนดี ใส่คอมเลยแล้วกัน อ้าว อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ ใส่ไป อันนี้ใส่ไม่ได้อ่ะ อ่า เดี๋ยวนะ เราเป็นคนสอนเราก็ต้องใส่ได้ ไปลูก เอาใหม่ เราต้องเป็น พี ดี เอฟ หรือไม่ก็เป็นรูปละ อันนี้ JPEG ได้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ย ถ้าเซฟเป็น JPEG เนี่ย ก็ได้นะ เราเซฟเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ดีกว่า พี ดี เอฟ Create อ้าว กดจ้า โอเค มันจะออกมาให้เราไหมเนี่ย คืออยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะ export มาเป็นไฟล์แบบไหนอ๋อชัวร์หุยได้ทุกคน เหลือเชื่อ แต่ว่ามันจะมีแบบลายน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคน เป็นไง วิธีการใช้แบบโปรแกรม Miro แบบโคตรง่ายแบบง่ายง่ายง่ายมากๆเนาะ น้องๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ พี่หวังว่าน้องๆจะไปใช้โปรแกรมที่แบบ open แบบนี้กันเยอะๆเนาะ ลองเอาไปใช้กับเพื่อนๆในห้องเรียนกันดูล่ะ แบบจะรู้สึกแบบสนุกสนุก อินอินฟินฟินกันไปเนาะ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่มาติดตามเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเขามีอะไรที่จะทำอีกเยอะเลย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ บ๊ายบาย